สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามแลงครับ วันนี้พอดีผมลงคลิปหมูชัยป้าแตงไปเนาะครับเนาะ พอดีมีคนที่เพิ่นเบิ่งคลิปแล้ว เพิ่นเลย สงสัยสิออกมาซื้อแตงครับ หมูผมครับหมูครับ เสี่ยหมูนะครับ หมูชัยบักแตงหวาน ผมก็เลยว่าสิออกไปส่องเบิ่งจักหน่อยครับเพราะว่าหมู ผมก็โทรมาตามว่าออกมาเด้อว่าซั่นว่าเขาเจ้า มาฮอดหน้าแล้วว่าซั่น เลยสิออกไปเบิ่งไปส่องเบิ่งยาข้าวครับพี่น้อง อากาศ ยามแลงครับ ทุ่งนาพี่น้อง ข้างหน้านี่ครับเป็น ป่าแตงของหมูครับ นี่เถียงเพิ่นนอนอยู่นี่เพิ่นเลยสิย้ายจากเถียงนี่ข้ามมานอนฝั่งนี้ เข้าไปอยู่บ่ กำลังสิค่ำพี่น้อง ประมาณ4-5 โมง5 โมงแลงแล้วบ่ครับตอนนี้ แล้วป่าแตง ของหมูชัยกันนี่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งวิดีโอ แล้วเพิ่นก็เลย สงสัยสิมาซื้อแตงครับ หมูชัยเลยบอกว่าออกมาเบิ่ง มาเด้อว่าซั่นว่า คัดแตงเที่ยง อันนี้อ้อยคั้นน้ำเพิ่นครับ อ้อยน้ำหวานครับ
มาแล้วมาแล้วขี่รถยังมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอารถใหญ่มากรถมอไซค์พออยู่บ้าน
ว่า
เอารถยังมาเสีย
รถใหญ่เด้อ
กำลังว่าอยู่เมื่อกี้ใช่ไหม
จอดไปเสีย จอดแต่จอดนี่บ่
จอดที่สวนพุ่นล่ะ
เอานายเบิ่งคักๆดูบ่คือถอยบ่คือถอยแห้งเลยนี่
ฮะ ก็แกก็เป็นตาฮักว่าเป็นตาฮักนี่ว่าออฟน่ะ
ป้าที่เจ็บเวลาแต่
เฮาอันติดตามตัวเต้ตัวอยู่อันอิสราเอล
ครับ
เฮาเห็นตัวว่าน้ำอันแดเนียล
ครับ
แดเนียลกับอันโรเบิร์ต
โอ้
เฮาเห็นตัวอึกอักอึกอักเฮามาคนที่ว่าเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้
โห ครับ
แต่ว่าอยากเว้านะบ่อายสิเว้าเฮามา
นี่แม่เบกกี้
เมื่อกี้
เฮา ยายหนู เบิ่งไปหนูว่าอยู่โอ้ยก็อยากสอนซอยเด้
<laughs>
คือบางทีแบบ
เพิ่นเป็นครูภาษาอังกฤษ
ว่า
ครับ
เธอแกเว้าไปนี่
ครู สอนภาษาอังกฤษ เอกภาษาอังกฤษ
โอ้ยอยากบอกเด้ทางเชื่อนะทางจะก็อยากบอกเด้แต่ว่ามัก เพราะว่ามันคนกล้าเว้านี่สิมักเลยนะ
พยายามบัดนี้เขาพยายามดิ
อันนี้มาซื้อบักแตงบ่ครับหรือว่า
เออ ก็มายามตัว
อ๋อครับ
มาหาตัวเอพออยู่เมืองทองกับบ่อึดบักแตงน่ะ
มาซื้อบักแตง อันนี้ เฮามาย้อนเฮาเบิ่งคลิปตัวได้นี่
ครับอ๋อ
เออ
มาจากอุดรบ่ครับ
เออ
อ๋อ
มาแต่อุดร
เอาแม่มให้น้องแน่แม่แม่มแน่
แกจะเป็นคนเว้ามีเสน่ห์นะ
ได้บักเงาะของฝากครับพี่น้อง มันมาชมสวน
ไม่ใช่แม่นะ
ได้พี่เก็บเลยเลยครับ
ไม่ใช่บอกห้องโตเกียวเอาซ้ำนี่บอก
งานครับใส่แต่ประมาณนี้แหละพี่ อันนี้ก็ได้ใส่ประมาณนี้แหละครับ
บอก อ่อนเนาะ
อันจังซี่ก็สิ
ยังน้อยอยู่บ่
เล็ก ครับเนี่ยขนาดเขาแต่มันนี่คือหน่อยอยู่
อ๋อ
คันมืออื่นก็สิพอดี
บอกแต่ว่าใหญ่ไว้ดีเนาะ
งานครับขึ้นเดียวครับ
ข้าวเดียวก็ใหญ่เนาะ เออ
ได้ยักถุงมือนี่เก็บได้ยักถุงมือนี่
งานคนงานเก็บบ่หลอน
ผู้ใดมาเจ็บใส่
จ้างเพื่อนเจละ
จ้างเพิ่นครับมัน 300
เออ โอ้ โอ้เป็นตะมันเว้ย
มันก็ดีแนวหนึงสั่งงาน
บางคนบอกว่าถ่ายให้เบิ่งละเอียดแน่ว่าซั่นว่า
เฮ้ย ในชุมชนแน่ว่าติ
ถ่ายเบิ่งแบบละเอียดแน่ว่าซั่นว่าเพิ่นปลูกจังไดว่าซั่น
เออ
เอาละเอียดเลยบ่
แต่เฮาก็ยังอยู่เบิ่งอยู่ บอกว่า มีแฟนคลับเบิ่งหลายตามมาฮอด โอ้เงินหลายเฮาเงินซุมนั้นจนเงินเฮาปาดทั่วใจแท้ว่าซั่นนะ
ผมก็ว่ามันมาซื้อบักแตง
ว่าเบิ่งจากคลิปตัวนั่นล่ะก็เลยว่าอยากเลยได้ถามมัน
โอ้
มีคนหนึ่งว่าขอเบอร์นั่นว่าแล้วขอนำแน่ บ่ได้เบิ่งที่แรกบ่ได้เบิ่ง เบอร์ก็ขี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนึกว่ามันอยู่ใน อัน เลาะเบิ่งนี่ได้อล่ะ
ได้ครับได้เก็บหมดเลยพี่มากแบบใดพี่เก็บหมดเลย
หมูชัยคือใจดีเหรอ
เนี่ยมันบ่พอดีนะ
อันนี้
ฮะ
มันเปื่อย
เลยมันเลยบ่
มันเปื่อยมันเกยมันกายข้าง
อ๋อนี่มันยังหน่อยอยู่มั้งนี่ไม่ใช่
งามโพดบ่
ครับ
แม่นบ่นี่
แม่นครับ
ยังหน่อยอยู่แต่ว่าพูดว่าเด็ดเข้าปากมับนี่พอดีเด้
<laughs> เอาตามสบายเลยพี่ตามสบายเลย
<laughs> เด็ดเข้าปากมับเลยเนี่ยพอดีเด้นี่
อันนี่ว่าเขาลองสิก็ได้พี่เพราะมันหนีบใบมันสิบ่ส่งแคบปานใด
เออ
นี่ลองสิมันสิหนีบใบแล้ว ต้นนั้นมันเฮ็ดบ่ทันแล้ว
โอ้เฮ็ดหลายขั้นตอนเนาะ แต่ว่าก็มันคักมันแฮงเว้ย
มีความสุขไหมพี่
เออแม่นแม่นแม่น
อยู่กับทงกับทา
นี่กับลูกกับเมียบ่
กับไห้กับหน้า ยามคือหอดหมู่ก็มาเล่นน้ำ
เอาเพื่อนคือจังแซวคุณยายว่าสิไปอิหยังก็สิแต่งงานแล้วแม่นบ่
<laughs> บ่ครับ
ฮะ
<laughs> บ่ครับ
คือจังแซวกับคุณยายอยู่ คือฮอดพ่อใหญ่คำเขาใหญ่นำเด้เนาะ
ผู้ใดว่าผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เบาโคราชแหม <laughs> ผู้จักเขาเจ้าเบิดปานพี่น้องเจ้าของได้เด้อนี่เฮาน่ะ
โอ้เบาโคราช ครับแมนอยู่เรากินข้าวใหญ่ดีเหรอกินเป็นแต่แซ่บผู้หยังเนี่ย
<laughs> ตัวได้เบิ่งว่าเฮาหรือเบิ่งเขาเจ้าแหม
เพิ่นได้ย่องกันอยู่เด้ ผู้เพิ่นป่วยจนเพิ่นเศร้าป่วย เห็นนั่นเห็นกันกินข้าวแซ่บ
<laughs>
ผู้ป่วยกินข้าวบ่แซ่บนี่ป้าก็กินเป็นแต่แซ่บเอามากินลองมึงเนี่ย
เออ
ได้กินแซ่บก็เลยเศร้าป่วยซ้ำ
มัน
เฮาไปเบิ่งเขาเจ้ารู้จักเบ
ได้เก็บทุกหมื่นมาหน้านี่
แม่นคิรับขนมบ่เก็บใหญ่เด้
ด
โอ้
ถ้าเราไม่เก็บมันขนาดมันสิใหญ่เกินตลาด
จักเบิดทุกคนเขาเจ้าไปกินข้าวนำกันเอากระมวลนำเขาเจ้าเซ้ย เห็นคนมีความเพียรไหมฮะเลยมันเป็นมักของแต่ถ้าบ้านนอกคือกันเนาะ อืม
เอาเลยพี่เก็บเอาเลย
เอาไปสร้างเอาเด้อล่ะเด้อ
โอ้ยเก็บเอารถผมบ่เอาดอกอันนี้
พอละ
เป็นพี่เก็บเอาเองพี่เอาเลย
เพราะว่าเขาสร้างสนับสนุนกัน
เอาเลยเอาเลยอุตส่าห์มาเยี่ยมชมถึงสวนน่ะ
สนับสนุน นะ
คันมันฝนตกซุมือนี่มันเข้าบ่ได้เลยพี่ แต่มันสิลำบากคักมันสิจื้นน่ะนะ
เห็นบ่ โอ้
แล้วก็ทำใจอยู่ว่าเจ้าของปลูกหน้าฝน
ที่ดินเป็นโค่นได้นี่เนาะที่โค่นแม่นบ่
ครับ
โอ้มันเฮาสิเก็บหน่วยน้อยโพดกินให้เลย
มันบ่โพดดอกพี่มันรสชาติมันได้อยู่
เห็นบ่
ครับ
เอามาหน่อย
ในบ่แก่แห้งแซ่บ มาพี่น้องเพิ่นมายำ
เพิ่นอุดหนุนมักแตงบ่
แม่นครับ
จักถุงละ
โอ้ยขอบคุณหลายๆพี่น้องมาแต่อุดร จังหวัดเพิ่นก็บ่มาซื่อเด้พี่น้องเอ้ย
นุ่มแตงไป10ถุงบ่
ครับผม
ถุงละ10โล
ให้เพิ่นแม่นครับ เพิ่นมาซอยอุดหนุนไป100 กิโล
100 กิโลพอดีบ่10ถุง
แม่นครับ
มาแต่อุดรพี่น้องมาแต่อุดร
มายามเพิ่นอ่อนซ่อนสวนแตง
เห็นลูกแตงก็เป็นตาแซ่บแท้สุดท้าย
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs>
ขึ้นว่าราคา
เงินครับไปที่10 บาทเด้
10 บาทละ
ครับผม ก็นี่แววว่าสิลงอยู่เพราะ ที่จริงตลาดขอนแก่นว่าสิเปิดมื้อนี้ แต่ว่า จังไหนบ่ว่าเลื่อน
ออกที่แหละค่อยสิเห็นหน้า
ไปบ่มีกำหนดเท่านั้น
บ่บักแตง
เอาเงินไม่ไอ้
แต่มันอย่างนี้ได้กี่ลูกแล้วโอ้ยบุตรซอยย่ายเห็นบ่คุณอ่ะโอ้เก่งเก่งเก่งเอาเก็บมาลูกเก็บมา
หวังย้ายมันเยอะ
เอาถ่ายให้หน่อยไอ้ ถ่ายวิดีโอก็ได้ ด้วยนะมีคนซอยผู้ใดโอ้ยายเห็ดบ่เก่งมีคนซอย อะ โอ้ขอบคุณครับโอ้เก่งมากอะเอาเก็บใส่เพิ่นแค่ออกของไป เอาเก็บใส่ เออ เออนั่น มีเพิ่นแค่ออกกอกไม่เอา อะ เบาๆเบาๆเดี๋ยวแตงช้ำเบาๆครับผู้ใดมือหน่อยๆเก็บได้ทีละสองอันซ้ำได้ผู้ใด โอ้ยใส่ให้ยายกินไม่เอาสิลูก
ไอ้ร้านหน่อยเนี่ย ไป
เมื่อ
ไปบัดนี้
เอาให้เราเองเด้อ สมมุติซื้อ
สมบูรณ์นะมาตามท้องเรื่อง เอาไอ้ไทยร่วมให้หน่อย
โอ้เอาสิใส่ต่อเอาใส่ใส่ เดี๋ยวเอาฮัดไว้จะซ้ำนี่ละ
สายมั่วสายมั่ว
ฮัดไว้จะซ้ำนี่ละเอา
สายมั่วสายมั่วแล้ว
เอาใส่
ถ่ายรูปให้หน่อย
อย่างนี้เขาไม่เอาอย่างนี้เขาเอาไว้ตรงนู้น
งามเนาะนี่เนาะ แมวงาม
เออนี่นี่นี่ เออโอ้เก่งเลย เออเอาเก็บใจ เตรียมถุงอีดีอ่ะ <laughs> เตรียมถุงอีดีตัวนี้ <laughs> เนี่ย
เนี่ย
เห็นหน้ายายบ่
เก่งไหมงาม
บ่เอาบ่เอา
จ้าเอ๋
ถ่ายวิดีโอเหรอ
จ้าเอ๋
ไม่รู้ถ่าย
บ่เด็กหน่อยใส่บ่ได้ยายใส่แล้ว
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อันนี้ใส่บ่ได้อันนี้ใส่ได้นี่เอ้า
ถ่ายมาละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้มาเยี่ยมชม
ไอ้ถ่ายไหม
เอากระเป๋าบ่เอาจะได้บ่
ถ่ายกับพี่อ๊อฟไหม เออไอ้อ้วนไอ้อ้วนมัน
ดูหมูใจหัว
เออเกิดปีไหน
ว้ายว้าย
31ครับ2531
เออ31อันนี้34ยังบ่ทันได้มี ใหญ่ไปเมืองนอกมันจะเป็นตะไปวะนี่มันจะเป็นตะไปได้บ่นี่
เออเดี๋ยวก็ โทรศัพท์ป้าละลูก
นี่มาลงมา
เดี๋ยวก็มี
เออต้องสิอยู่นี่อีก
มันจะให้ไปเมืองนอก
ไปนำบ่นะสิไปอุดรนำเพิ่นบ่นะ
เออสิไปน้ำเพิ่นติลูก
ไปน้ำยายแล้วหั่นน่ะ
ไปน้ำเพิ่นติ
ไปไหมไปกับยาย
ไปไป
ปอได้นี่ปอได้นี่ป.3บ่โอ้ได้เรียนออนไลน์บ่หรือว่าไปโรงเรียน
ไหมไตตั้น
โอ้ อ่อนแห้งตัวนี้
เดี๋ยวใบงานมาเฮ็ดอยู่กับบ้านจ้า
จักโลกว่ามื้อนี้
มันบ่มีโทรศัพท์สิลูกคุณครู
มื้อนี้น่าจะ
ที่แรก
ครูสอนออนไลน์ได้เหรอเด็ก
40 400
400โล
น้อยบ่ใครเข้าใจ
ยังบ่ทันออกเต็มที่บ่นี่
เออ
บ่
พิมพ์ใบงานออกมาแล้วไปเอามา
เรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
เออโรงเรียนหน่อยกับใครอยู่เฮ็ดได้โรงเรียนใหญ่เฮ็ดบ่ได้ไหม
บ๊ายบายเพิ่นก่อนบ๊ายบายเพิ่นก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเพิ่นแม่บ๊ายบาย
เพื่อนน่ะส่งจูบพร้อมพุ่นตั่วน่ะ
บ๊ายบายพูดอะส่งจูบบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เออ
เอ เดี๋ยว เอาขายดีขายดีนะ
ครับผมเดินทางปลอดภัยผู้กลับ
ไปก่อนออกมาก่อน
ครับ
ก็ได้
จ้าจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะสวัสดีทุกคนเด้อ
ครับ
เมื่อใดเมื่อหนึ่งที่โทษซื้อบักแตงดอกโอ๊ยตาย
โอ้ย
ไม่ ขนาดบ่ได้ไต่ข้างแค่มันสิลมอยู่เนาะ
พี่น้องขึ้นรถ ไม่ยังอ่ะไปน้ำเพิ่นดินะ
อืม
ครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้องมายามมาตะอุดร กะสิสงสัยเพิ่นสิตั้งใจมาซื้อบักแตงแล้วครับมาซื้อบักแตงน้ำ หมูชัยไป10ถุงถุงละ10โล100กิโลพอดีครับ100กิโลพอดี หมูชัยก็ได้ขายแตงพอดีแล้วแตงเพิ่นก็งามไปแต่ อันนี้ครับพี่น้องผมได้ยินผู้ลางคนเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะครับ บางพื้นที่กิโลละ50บาทก็ยังมีครับ20บาท30บาทยังมีเนาะครับตามตลาดในเมืองใหญ่เนาะครับเนาะ อันนี้หมู เพิ่นขาย อยู่ที่ หน้าสวนกิโลละ10บาท8บาท9บาทประมาณนี้ครับ ส่วนไปฮอดตลาดที่พี่น้องอยู่ก็ ราคาก็อัพขึ้นตามพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะ เกษตรกรก็ได้บ่หลายพ่อค้าเอาไปเบิด แตงเพิ่นก็งามอยู่ดอก เถียงนาน้อยเพิ่นก็โอ้เฮ็ดใหญ่แล้วครับผม ทางบ่สิเข้าบ้านได้บังเงาะเพิ่นเอาบังเงาะมาฝากเพิ่นบ่ได้หยังฝากเพิ่นครับ เพิ่นฟ้าวกลับ เพิ่นได้บังเงาะมาฝากว่าไปฝากคุณยายในว่าซั่นว่า เพิ่นก็พานกลับแล้วพี่น้องประมาณนี้ครับพี่น้อง FC มายามพรไม่คลิปหน้าครับพี่น้องโชคดีสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆที่มาอุดหนุน หมู่พวกของบ่าวหนองบัว หมูชัยเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องพรไม่คลิปหน้าครับ